สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jpk กี้นะคะ วันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนนะคะ มาชมบ้านของเรานะคะ บ้านที่เราสร้างเองแล้วก็บวกกับบ้านที่เขามีมาให้แล้วนะคะใน The Sims นะคะ โอเคค่ะ ทุกคนจะเห็นได้ว่าเราจะมีอยู่สองหลังเลย ก็คือทางซ้ายมือและก็ขวามือที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ฝั่งขวามือก็จะเป็นร้านขายของของเรานั่นเอง ส่วนซ้ายมือก็จะเป็นบ้านที่อยู่อาศัยของเราค่ะ โอเคค่ะ เราจะพาทุกคนมาดูร้านขายของของเรากันก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะพาทุกคนไปเยี่ยมชมบ้านนะคะ นี่เลยนะคะก็จะเป็นโซนผักผลไม้นะคะ ร้านขายของของเรานะคะ มีคุณลูกค้าเข้ามาอุดหนุนกันเยอะแยะเลยนะคะเนี่ย แล้วก็ไปดูซิมของเราขายของกันเลยนะคะ ต่อมานะคะทุกคนเราก็จะมาดูบ้านของซิมเรานะคะ บ้านของซิมเราคนนี้นะคะ ก็จะมีอยู่สองชั้นนะคะทุกคน บ้านชั้นแรกนะคะ เปิดประตูเข้ามานะคะ ก็จะเป็นโซนนั่งเล่นเลย อ่า โซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนอ่าซักล้างนะคะ โซนทำความสะอาดบ้าน แล้วก็สามารถแบบนั่งรับประทานอาหารได้ด้วยนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องครัวของเรานั่นเองนะคะ ผ่านห้องครัวมานะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำของเราเลย นี่ห้องน้ำของเราก็จะมีอ่าเครื่องสีดำๆนี้ก็คือจะเป็นกระดาษเช็ดมือนะคะ มีอ่างอาบน้ำด้วย นี่เลยค่ะ ถัดจากห้องครัวนะคะ เปิดประตูเดินออกมาก็จะเจอสวนหลังบ้านของเรานะคะ นี่เลยค่ะ สวนหลังบ้านของเรานะคะ ก็จะเปิดประตูออกมาก็จะเจอราวตากผ้านะคะทุกคน อันนี้ก็คือไว้ตากผ้านะคะ เวลาเราซักผ้าเสร็จเนาะ แล้วก็ รถตรงนี้นะคะ ก็จะคือเป็นรถตัดหญ้านะคะทุกคน ถัดมาก็จะเป็น บ้านของสุนัขนะคะ เราจะเลี้ยงสุนัขไว้หนึ่งตัวนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ ซิมเรายังไม่มีสุนัขนะคะ ทุกคน เตรียมไว้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อเลี้ยงเป็ดนะคะทุกคน โซนนี้ก็จะเป็นที่ปลูกผักผลไม้ของเรานะคะ เพื่อจะเอาไปขายนะคะ เราเลี้ยงเป็ดและสุนัขไม่พอนะคะ ทุกคนเรายังจะมีการเลี้ยงกระต่ายและก็นกอีกนะคะ ทุกคนเศรษฐกิจพอเพียงมากๆเลยซิมของเราเนี่ย ต่อไปก็จะเป็นส่วนของบนบ้านนะคะ เดินขึ้นบันไดมานะคะ นี่เราเดินขึ้นบันไดมาเราก็จะเจอโซนแรกเลยก็คือ โซนนั่งเล่นของเราเช่นเคยนะคะ เหมือนกับข้างล่างเลยนะคะ ทุกคนนี่ นี่เป็นโซนนั่งเล่นนะคะ ถัดมาจากห้องนั่งเล่น นะคะ ก็จะเป็นส่วนของห้องทำงาน นี่จะมีโต๊ะคอมมี ตู้หนังสือนะคะ เปิดประตูเดินเข้ามานะคะ อันนี้จะเป็นส่วนของ ห้องนอนนะคะ เปิดประตูฝั่งห้องนอนมานะคะ เราก็จะเจอกับระเบียงบ้านของเรานั่นเองนะคะ ตรงนี้เป็นระเบียงบ้านชั้นสองนะคะ ไว้รับลมบรรยากาศชิลๆนะคะทุกคน โอเคค่ะ บ้านของเราก็จะไม่สวยหรูมากนะคะ พอให้ซิมของเราได้พักอาศัยอยู่อย่างสบายได้เลยนะคะทุกคน เราจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศรอบๆบ้านเรานะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็พาทุกคนเข้ามาชมรีวิวบ้านกันคร่าวๆนะคะทุกคน สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย